มามาโอน้อยโอน้อย
มามามาโอน้อยออก เป่าออก
ฮ่าค่ะเออกูเป็นใช่ไหมเนี่ย
เพื่อนผมเป็นนะครับมา นับถึงหนึ่ง
ใครเพื่อนมึงมึงอยู่ปหนึ่งเอาดีๆหนึ่งสองสามสี่นับถึงห้าสิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ โอ้ มันอยู่ไหนอ่ะ โป่งอังเปาอังเปา มาดีมาดี เป็นแล้วนะมึงอะ
เรียบร้อยครับ กูใบให้อยู่ข้างหลังมึงมากมึงวีโก้นะกูใบให้
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ โป้งวีโก้อะ
เจอที่แอบแล้ว เจอที่แอบแล้ว ห้าสิบแล้วนะครับทุกคน เขากำลังจะมา ตอนนี้เราอยู่หลังบ้าน ทีนี้ผมใช้ โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ตอนนี้ เราเล่นกันสามคนเราไม่ได้ชวนเพื่อนมาด้วย ไม่รู้คลิปนี้จะยาวเท่าไหร่ ยังไม่ตัดคลิปเลย อุ้ย เขาบอกวีโก้แล้ว หรือเปล่าวะ งั้นเราดู วิ่งไปตรง อุ้ย โอ้โห อะไรวะ
กูพี
อะไรวะว่าจะวิ่งไป เรามีตากล้องสองคนนะคะ ขอนับ ตั้ง
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
ไปฟานเห็นพีพีไหม เห็นพีพีไหม ได้ยินเสียงก็รู้แล้ว ทำไมไม่มีสัตว์ ก็คุยเสียงดังไม่ได้ยินตั้งนานแล้ว โอ้โห อะไรวะ มีคำว่าไอ้เฝ้าอยู่ไอ้อังเฝ้าอยู่ หลังบ้าน เฮ้ย เสียดายวะ เพื่อนเราไปหา
ตั้งเป็นหมูดอกซ่อนร้อนต้อนร้อนมาหา ก่อนแก่นเลิก อังคารคือมหาไทยพุธพฤหัสไปพุธโย ศุกร์เสาร์อาทิตย์
รองเท้ากูมาอยู่ตรงนี้ได้ไง เฮ้ย
สวัสดีค่ะหนูชื่อวีกานะคะ
ไม่รู้เราต้องตัดคลิป
อุ้ยกูเจอกล้วยไข่นี่ว่ะ
ฮะ กล้วยไข่เหรอ มือหนึ่ง เฮ้ยแมวมาจากไหน
แมวมึงวิ่งไปแล้วอ่ะ
แมว
อ่างเปา
ก็ตัดคลิปไปที่เออของอังเปานะครับ เหรอ
กูกะว่าจะไปเช็คว่ามีคนไหมไอ้เหี้ยกูเห็นมึงเดินมาไอ้เหี้ยกูเหี้ยไม่รู้
เฮ้ย
แล้วกูก็เห็นท่านเออที่
ตาสุดท้ายเราก็จะเลิกถ่ายคลิปแล้วนะโอเคไหม
โอเค
ใครเป็นไอ้อังเปาเออกูนี่หว่า
เอาเหี้ยกูเป็นได้ไงวะ
มานับกันนะครับ
นี่คือตาสุดท้ายแล้วนะที่จะ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ เฮ้ย เงียบกริบเลย อยู่ในบ้านไหม ไม่น่ามี ตอนนี้ เฮ้ย ผมว่าไม่น่าอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราต้อง เราต้องสำรวจ โล่ง เอาอยู่ไหนเนาะ อังเปา อยู่ไหนวีโก้ อยู่ไหนเอ่ย
ซอยตรง
ฮัลโหลวีโก้
ไปข้างหน้าให้เห็นถึงความเขา ลง
วีโก้
เพียงใส่มาสู่ความ
วีโก้ วีโก้ ออกมาให้ดูหน่อย วีโก้จุดเสือวะ เล่นซ่อนแอบอยู่ครับ วีโก้อยู่ไหนนะ งั้นเราไปใส่ดูไม่ได้ใส่รองเท้า เดี๋ยวเราไปใส่รองเท้าแป๊บนึง วีโก้ ตะโกนให้ดูหน่อย เราทนไม่ไหวแล้ว เราทนไม่ไหวจริง วีโก้ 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 อุ้ย แปลกๆกูว่าผมว่าแปลกๆแล้ว วีโก้ มันเงียบ อย่าบอกนะมันโกง ทุกคน มันอยู่ เพราะงั้นอ๋องั้นเราไปเช็คดู ตรงนู้นกัน
เปียกน้ำตาตัวลาย ลูกผู้ชายจำได้บวชในศาสนาโตของคุณ คุณบิดาและมารดาเป็นอันยิ่ง พระสุขีมหาราชโล
<laughs>
ไม่ไหวแล้วดู จาก เราจะหา โอ้ตก
นี่ไหนกูยังไม่ยังไม่เรียกชื่อกูเลย
บอกอังเปา
เออ
ปิ บอกคำไป โอ
กูไป้ให้อยู่ในบ้าน
มือเออถ่ายเป็นแนวนอนหรือแนวตั้ง เออแนวนอนดีละ <laughs> นี่ตากล้อง
ส่วนใหญ่ตอนนั้นกูทำแบบนั้นไอ้เหี้ยโคตรเขียว
โป้งบอกวีโก้ว่ามึงมาเลย งั้นเราขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมาถ่ายหน้าครับ ขอท่านผู้ชมนะครับปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับ เราจะเอาไปให้ลงช่องนะครับ ให้คนนี้ตัดต่อให้นะครับ ให้คนนี้ตัดต่อให้นะครับ ปิดคลิปเลยนะครับปิด ขอท่านผู้ชมนะครับ ปิดคลิปตรงนี้เลยนะครับ เราจะเอาไปให้ลงช่องนะครับ ให้คนนี้ตัดต่อให้นะครับ